ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ก็เชื่อเลยว่าหลายๆคนนะคะที่ติดตามนุ่นมานานนะ คงจะโดนไปแล้ว <laughs> โดนใช่ไหม ใช่ใช่ไหมพูด อ่างง อาจจะบอกว่าก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ นี่บาชินะ Day Night Cream นะคะ แล้วก็ bee venom อืม bee venom cream นะ ก็คือครีมพิษผึ้ง ที่ออกมารีวิวบ่อยมากนะคะว่าเป็นสกินแคร์ที่ใช้อยู่จริง แต่ว่าหลังจากที่โดนมาแล้วก็ยังไม่รู้ว่าใช้ยังไง ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาชี้แจงว่าใช้ตัวไหนก่อน ตัวไหนหลัง ตัวไหนช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าสี่ตัวนี้สรรพคุณครบถ้วนเลยจริงๆนะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ บาชิ night cream นะ อืม ก็จะทา เอ่อ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เรียงใหม่นะคะ ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ ลืมตาปุ๊บ อืม ทาตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เซรั่มพิษผึ้งนะ เซรั่มตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำหน้าที่ คล้ายกับพิษผึ้งอ่อนๆนะคะ ที่จะไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ชั้นเซลล์ผิวนะ ช่วยลดฝ้ากระนะ จุดด่างดำ ลบเลือนริ้วรอยนะคะ ก็ซึมง่ายมาก กลิ่นหอมมากนะคะ วิธีใช้ก็เปิดฝามาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดูดดูดมันขึ้นมานะ อย่างนี้เหมือนหลอดวิทยาศาสตร์นะคะ กลิ่นก็จะหอมแบบ เดี๋ยว หอมแบบไม่รู้อะหอมแบบ ครีมครีมแบบ กลิ่นแบบน่ารักอะฟรุ้งฟริ้งนะคะ ต่อมา ก็จะตามด้วยตัวนี้นะ ตัว night cream นะคะ บาชิ night cream เพื่อเพิ่มคอลลาเจนลงไปให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ หลังจากนั้นก็ทา day cream อืม ของบาชิ แล้วก็แต่งหน้าตามปกตินะคะ ส่วนตอนกลางคืนเนี่ย จะทา bee venom เซรั่มนะ คุณสมบัติเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยบาชิ night cream นะคะ ต่อด้วยตัว bee venom cream จะจะทาหนาๆหน่อยนะ อืม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นครีมเนื้อนุ่มนะคะ ครีมเนื้อนุ่มเป็นยังไงเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ ครีมเนื้อนุ่มก็จะเป็นครีมที่แบบว่า เหมือนแบบวิปครีมเป็นครีมเนื้อแน่นๆหน่อยนะคะ แบบนี้นะ จะชอบใช้มากๆนะ <laughs> ยังไม่ได้ลบเครื่องสำอางเดี๋ยวชอบใช้ ขนาดมืออะ ยังแบบพวกรอยตามข้อนิ้วยังลดลงเลยอะเมื่อก่อนมันจะน่าเกลียดกว่านี้นะคะ ก็ยังลดลงเลยนะคะ เพราะว่าทาเสร็จพอครีมเหลือก็จะทามือต่อทุกวันใช่ไหมอืม ก็จะถามว่าตัวนี้เนี่ยพี่นุ่นมันต่างกันยังไงนะคะสรรพคุณ ก็คือตัวนี้เนี่ยลบเลือนริ้วรอย เอ่อฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น เพิ่มคอลลาเจนใต้ชั้นเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวดูเด็กอ่อนเยาว์นะ เพราะว่า เราเนี่ยเป็นคนที่อายุขึ้นเลข ยี่สิบห้า แล้วนะ ก็เลยต้องดูแลตัวเอง ส่วนตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ตัว day cream เนี่ยเป็น base ที่ดีเลยนะ ในการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น base ที่ดีในการรองพื้นก่อนแต่งหน้านะ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้เครื่องสำอางติดโทนขึ้นนะคะ ด้วยลักษณะของตัว day cream เป็นเนื้อที่เหนียวนะ แล้วก็ปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสไปในตัวเลยนะคะ ทำให้พอทาแล้วเนี่ย หลังจากที่เราทาแล้ว แล้วเราลงรองพื้นหรือว่า ดี ดีครีมเนี่ย มันทำให้หน้าเราติดทนนะคะ แล้วก็สีไม่ drop ตลอดตลอดวัน นี่คือหน้าที่แต่งมาทั้งวันยังไม่ได้แบบไอ้นี่อะไรเลยนะ ไม่ได้เติมแป้งไม่ได้เติมอะไรเลยอยู่อย่างนี้ทั้งวันนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตัว night cream เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ มีทั้งคอลลาเจนแล้วก็ส่วนผสมอีกมากมายนะ แต่ว่าจะบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีของปลอมนะคะ บาชินะ อืม หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบว่าเจอในพันทิปที่เป็นกระทู้เก่ามากๆนะคะ ที่ตอนนั้นยังมีของปลอมที่ชื่อบาชิที่เขายังไม่ได้กวาดล้างไปนะ แต่ว่าตัวนี้มีขายในเซเว่นนะคะ ซึ่งเซเว่นเนี่ยเขาจะ เอ่อตรวจสอบหนักแน่นมากนะคะ แล้วก็มีขายใน Eve and Boy ด้วยนะ อืม ทั้งสองตัวเลย มีขายใน Eve and Boy แต่ว่าตัวนี้หาซื้อง่ายนะคะ เพราะว่าซื้อได้ในวัตสัน ส่วนตัวนี้หาซื้อง่าย เพราะว่าหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ ง่ายๆเลยวิธีการหาซื้อก็คือทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยมีรูปพี่นุ่นนะคะ แปะอยู่นะ อืม หรือว่ายังไม่มีตัวนี้กล่องจะเป็นรูปผึ้งนะคะ ตัวนี้กล่องจะเขียนว่าบาชิตัวใหญ่ๆเลยนะ หาซื้อง่ายมาก เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ามันอันตรายอย่างเงี้ย แล้วเซเว่นเขาเอาเข้าไปขายเนี่ย เซเว่นเนี่ยเข้มกว่าอย.อีกนะคะ พวก Eve and Boy พวกวัสันอะไรอย่างเงี้ย เข้มกว่าอย.อีก คือเขาไม่อยากเสียมาตรฐานแบรนด์ของเขา คือเอาแบรนด์ที่มันไม่น่าเชื่อถือเข้าไปขาย เพราะฉะนั้นเขาตรวจสอบอย่างเข้มงวดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมของอันตรายใดๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งบาชิที่คนเอ่อจะเข้าใจผิดเยอะมากกับตัวเก่านะคะ ว่ามีสาร ถ้ามีสารจริงๆ เราไม่น่าอยู่อย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้จริงนะคะ มาประมาณ ครึ่งปีกว่าแล้วนะ แบบ เจ็ดแปด เดือนได้แล้วนะคะ ตั้งแต่รีวิวคลิปแรกสามารถกอไปดูได้นะ เพราะว่าเรารีวิวตลอดนะคะ หลังจากที่มีคนถามว่าใช้สกินแคร์ของอะไร แต่ว่าตัวเนี้ยลองมาก่อน สองเดือนหลังก่อนที่จะ รับ เซ็นสัญญาเป็นเอ่อรับถ่ายงานของเขานะคะ เพราะว่าชอบมากนะในตัวเซรั่มและครีมนะคะ มันทำให้หน้าเรายกกระชับ เป็น V shape มากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยด้วยนะ ส่วนสิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยก็ลดลงด้วยนะคะ ปัญหาผิวต่างๆ เพราะว่ามันจะช่วยกระตุ้นให้คอลลาเจนชั้นใต้ชั้นเซลล์ผิวยังทำงานใช่ไหมคะ เหมือนเหมือนตอนเราเด็กๆ คือเรายิ่งอายุมากเนี่ย ตัวคอลลาเจนตัวเนี้ยก็ยิ่งผลิตน้อยลงนะ ตัวเนี้ยพอมันเป็นพิษผึ้งหลอกๆลงไปบนผิวเนี่ย เอ่อผิวมันจะรู้สึกว่าเหมือนถูกหลอกว่าโดนผึ้งกัดนะคะ โดนผึ้งต่อย ผิวก็จะสร้างคอลลาเจนตัวเนี้ยขึ้นมาซ่อมแซม อืม ใต้ชั้นเซลล์ผิวนะคะ ทำให้เราเนี่ย คือเหมือนยังเด็กอะ่ะ เพราะว่า ตอนเด็กๆ คอลลาเจนตัวนี้มันจะสร้างมากกว่าตอนที่เราอายุเยอะขึ้น เยอะขึ้น เยอะขึ้นนะคะ โอเค เคลียร์นะสำหรับสี่ตัวนี้นะคะ ถ้าใครที่อยากสั่งซื้อ ก็มีข้อมูลรายละเอียดดังนี้นะคะ ด้านบนจะเป็นของบาชิ ส่วนด้านล่างจะเป็นของบีวีนอมนะคะ ครีมพิษผึ้ง นะ โอเคสำหรับใครที่อยากรู้มากว่าพี่นุ่นใช้สกินแคร์ของอะไรก็นี่นะคะ อืม แล้วเมื่อเดือนที่แล้วมีร่วมกิจกรรมแจกนะคะ ก็คนที่ใช้ก็มี feedback มาว่าใช้ดีมากๆนะ นี่ ก็ไปลองดูนะคะว่ามัน เอ่อดีจริงๆสำหรับตัวเรานะ ส่วนมันจะเหมาะกับคุณคุณหรือเปล่าก็สามารถไปลองได้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แล้วก็ราคากับคุณภาพเนี่ยเหมาะสมกันมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ค่ะ ขอตัวไปดูทรายสีเพลิงนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าจะมาสอนแต่งหน้าเป็นอะไรดีอะ จะมาสอนแต่งเป็น ยูนาเพลงเรดดีกว่านะคะ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
Strike out the pen.